สวัสดีค่ะ วันนี้ เรามาเจอกันอีกแล้วนะคะ อันนี้เรามาดูดอกกันก่อนเลยค่ะ นี่ วันนี้หมูน้อย orchid จะพามาเจอกับกล้วยไม้ที่มีความหลากหลายทาง ลักษณะของอ่าจะพูดว่าไงอะ มีความหลากหลายของสีดอกนะคะ ซึ่งเป็นสิ่งที่ธรรมชาติสร้างสรรค์มา กล้วยไม้ตัวนี้ก็จะมีชื่อเรียกว่า อ่าเอื้องเก้ากิ่ว เอื้องคำกิ่ว เอื้องตีนเป็ด เอื้องตีนจก อะไรประมาณนี้ แต่ว่าเราจะชินปากกับการเรียกว่าเก้ากิ่วหรือคำกิ่วนะคะ นี่ จะมีชื่อวิทยาศาสตร์เรียกว่า Dendrobium signatum นะคะ ตัวนี้จะกระจายพันธุ์ตั้งแต่อ่าพม่า ลาว เวียดนามไทยนะคะ ประมาณนี้ นี่ ตัวดอกของเขาเนี่ยที่บอกว่ามันมีลักษณะเด่นก็คืออะไร เพราะว่าเขาจะมีความหลากหลายของสีมาก ดอกเขาจะมีหลายสีมากนะคะ เอาอย่างต้นเดียวกันเนี่ยให้ดูต้นนั้นอย่างเนี่ย ถ้าเห็นชัดๆก็คือ ปลายกลีบจะออกสีชมพู แต่วันนี้ก็ออกสีชมพูเหมือนกันนะ แต่ว่าจะไม่ชัดเท่า และก้านเขาก็สีชมพูก้านข้างหลังเห็นไหมนี่ เขาจะออกดอก อ่าช่วงหน้าแล้งนะคะ สีเขาก็จะเป็นสีขาวเหลืองชมพู เหลาเหลาเด็ขาวเหลืองชมพู บางแหล่งก็จะเป็นตาดำแต่วันนี้จะเป็นตาเหลืองนะคะ จะมีตาดำตาชมพูลักษณะหลายอย่างมาก เขาจะมีความแตกต่างทางธรรมชาติอย่าง แบบว่าหลากหลายนะคะ อย่างชุดนี้ก็จะเป็นนี่ อันนี้ก็ กลีบขาวปากชมพูเอ่อปากเหลืองแล้วก็ ปลายกลีบ อันนี้ไม่ติดชมพูนะ แล้วก้านก้านดอกเป็นสีเหลืองด้วย นี่ก็ดอกเหลือง อันนี้ก็ดอกชมพู เห็นไหมคะ เขาจะต่างกัน นี่ แต่คำกิ่วก็จะเป็นกล้วยไม้ที่เลี้ยงง่ายนะคะ เลี้ยงง่าย ชอบแดด อ่า ชอบแดดได้ นะคะ ก็ในประเทศไทยเนี่ยจะพบอยู่ตามภาคเหนือ ภาคตะวันออกเฉียงเหนือ ในป่าดิบเขาป่าแล้งนะคะ ลำต้นเขาก็จะยาว อ่า ตั้งแต่ประมาณยี่สิบเซนจนถึงหนึ่งเมตรได้เลย อย่างเนี่ย อย่าง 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 อย่างต้นเนี่ย ดู แม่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 ดูสิ ยาวมาก อย่างนี้ก็ยาวนี่ประมาณ สี่สิบถึงห้าสิบ เซน หน่อใหม่เขากำลังแตกเลยนะคะ แล้วก็เหมือนเดิมค่ะปลูกด้วยรากสีดาแล้วก็ ฐานทุบนะคะ อันนี้ก็จะมีดอกมีหน่อเด็กมีดอก อีกยังไม่บาน อันนี้ก็มีอีกตั้งหลายก้านนะข้างในข้างในตั้งหลายก้าน ก็คำกิ่วเลี้ยงง่ายค่ะเลี้ยงง่าย เดี๋ยวหน้าคลิปก็จะแปะภาพไว้ให้ดูว่าดอกเขามีหลากสีสันมากนะคะ เดี๋ยวจะแปะไว้ซึ่งเป็นของลูกค้าที่เขาถ่ายเก็บไว้นะเดี๋ยวจะเอาให้ดู นี่ ดอกขาวเหลืองก็สวยไปอีกแบบนะคะ ขาวเหลืองก็สวยไปอีกแบบ นี่ นี่อ่ะเทียบกัน นี่ น้องสวยน่ารักเลี้ยงง่ายค่ะเลี้ยงง่ายเลี้ยงไม่ยากเลยอุ้ยอุ้ยปล่อยตัวทิ้งไว้ไป แล้วดอกน้องไม่กินหอมเลยนะกินหอมอ่ะกลับกล้องดีกว่า ดอกน้องจะมีกลิ่นหอมจ้า ก็เลี้ยงง่ายนะคะเลี้ยงง่าย อันนี้พอ ไอตัวเก้ากิ่วคำกิ่วอะไรเนี่ยมันก็จะเหมือนเอื้องสายก็คือก่อนให้ดอกจะทิ้งใบนะคะจะทิ้งใบ แล้วถึงจะแทงดอกนี่มากลับกล้องมาดูกัน เห็นไหมคะ นี่ก็ไม่มีใบเลยเห็นไหมไม่มีใบ เนี่ยส่วนต้นนี้มีใบไม่มีดอกเลย ไม่มีดอก มีใบไม่มีดอก แต่ว่าสองดอกเนี้ยติดสีชมพูชัดเจนเลยนี่เอาไม่โฟกัสนี่นี่เห็นไหม และก้านดอกก็สีชมพู ไม่เหมือนแต่ต่างแตกแตกต่างกับตัวนี้มาก อันนี้ก้านดอกสีเหลืองนะคะและกลีบแทบไม่มีสีชมพูเลย นี่ นี่โอเคไปแล้วค่ะร้อนมากบ๊ายบาย